ห้าคดีเดี๋ยวก็รู้จะติดคุกหัวโตและจะพรางตัวหายในคุกได้อีกหรือเปล่าทำเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมชวนไปกันชวนทำบุญนะคะเพราะว่าคนพิการในสังคมไทยเนี่ยมีเยอะมากแล้วบางทีคนเราเนี่ยโอกาสในสังคมมันแตกต่างกันเราเลือกเกิดไม่ได้ค่ะคนตาบอดซึ่งอยู่ในโลกมืดเนี่ยเขามองไม่เห็นแสงสว่างบางรายอาจจะมองเห็นบ้างเลือนลางถ้าเราลองนึกภาพดูเหมือนเราหลับตาสามนาทีแล้วเดินในบ้านการใช้ชีวิตในโลกมืดลำบากมากเพราะฉะนั้นไม้เท้าขาวเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งทดแทนดวงตาของคนตาบอดเป็นเครื่องมือในการนำทางอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตซึ่งไม้เท้าขาวเป็นสัญลักษณ์ของคนตาบอดทั่วโลกนะคะแล้วในปัจจุบันยังมีคนตาบอดในไทยอีกจำนวนมากที่ขาดแคลนไม้เท้าขาวประเทศไทยมีคนตาบอดกว่า
ครับ
สองแสน คนทั่วประเทศกว่า สองหมื่น คนยังขาดแคลนไม้เท้าขาวค่ะ
คุณผู้ชมฮะสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยขอเชิญชวนร่วมสร้างแสงสว่างในหัวใจซื้อไม้เท้าขาวให้กับคนตาบอดที่ขาดแคลนไม้เท้าขาวหรือไม้เท้าขาวชำรุดคุณผู้ชมสามารถร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้ได้นะฮะแค่โอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชี หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า สี่ ประเภทบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีกองทุนส่งเสริมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาติหรือคุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด หรือทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไอ ดี แอท ที เอ บี ซี สอง ศูนย์ หนึ่ง หก หรือง่ายๆ สแกน คิว อาร์ Code ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้บนหน้าจอ
ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยการบริจาคซื้อไม้เท้าขาวให้กับคนตาบอดนะฮะเพื่อสร้างโอกาสทางสังคมให้กับคนตาบอดสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้โดยไม่เป็นภาระของสังคมขณะนี้ทางสมาคมขาดแคลนไม้เท้าขาวเป็นจำนวนมากโดยไม้เท้าขาวอันละหกร้อยบาทคุณผู้ชมจะสามารถบริจาคตามกำลังจิตศรัทธาก็ได้หรือจะซื้อหกร้อยบาทหนึ่งอันก็ได้ฮะ
อืม ใช่ค่ะเป็นการต่อชีวิตให้กับพวกเขาและถ้าหากท่านเห็นคนตาบอดถือไม้เท้าขาวกำลังเดินข้ามถนนหยุดรถนะคะหรือช่วยกันชะลอความเร็วของรถให้คนตาบอดเดินข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยชวนคุณผู้ชมทำบุญส่งท้ายเดือนเมษายนนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอันนี้ก็เหตุเกิดบนท้องถนนเหมือนกันพระรามสองค่ะเมื่อวานนี้ข่าวใหญ่เลยก็คือเศษปูนเนี่ยมันร่วงลงมาจากสะพานคุณผู้ชมและปูนก้อนเบ้อเริ่มเลยทางด้านของคุณอำนาจที่ขับรถมากำลังจะไปทำงานนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นภาพว่ารถทะลุเป็นรูใหญ่และเมื่อวานนี้คุณอำนาจโคม่าตับฉีกแล้วก็เสียชีวิตตอนสามทุ่มประเด็นคือถ้ามันเกิดจากเรื่องของอุบัติเหตุครั้งนี้คือเอาล่ะทางคนที่ก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวต้องมีคนรับผิดชอบ
ครับ
แต่ปรากฏว่าวันนี้มันมีปัญหาขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งคือญาติเพิ่งจะทราบเมื่อวานคุณอำนาจต้องย้ายโรงพยาบาลเพื่อที่จะผ่าตัดคุณผู้ชมเห็นบอกว่ามีการให้เลือดผิดกรุ๊ป
เอา
คือโรงพยาบาลแห่งแรกอะค่ะไม่รู้เกิดข้อผิดพลาดอะไรให้เลือดผิดโรงพยาบาลที่สองตรวจเจอ
ต้องถ่ายเลือดออกหมดฮะ
วันนี้เลยมีคนตั้งคำถามว่าสาเหตุที่คุณอำนาจต้องจากไปแบบนี้เป็นเรื่องของปูนตกหรือว่าเป็นความผิดพลาดของโรงพยาบาลกันแน่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ความอร่อยที่แตกต่างที่ต้องลองหยิบสักที ม่วงนี้ที่หวานอร่อยเบอร์ดี้ Zero Sugar ซองม่วงฟินเต็มร้อยอร่อยหวานลงตัว แต่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ม่วงนี้ที่ใช่อร่อยแบบที่ชอบเบอร์ดี้ Zero Sugar ซองม่วง
ไอ
เฮิร์บ
ไอ
เฮิร์บ
ไอ
เฮิร์บ
ไอเฮิร์บไอเฮิร์บเม็ดอมผสมสารสกัดสมุนไพรสี่ชนิด สดชื่น ชุ่มคอ I Herb You Sugar Free ด้วยนะ
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวเนืบ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ถ้าความคุ้มมันอยู่ในสายเลือด ขอแนะนำชุดอิ่มคุ้มหนึ่งที่ประกอบด้วยไก่ทอดหนึ่งไก่ป๊อปเจ็ดและข้าวคลุกผู้พัน คุ้มสุดที่คุณเคยเจอมาจาก เค เอฟ ซี ราคาเริ่มต้นเพียง หกสิบเก้า บาท
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น ยู เอช ที แคลเซียมสูง
New จี ดับเบิลยู เอ็ม แท้งสามร้อยดีเซล เหนือระดับกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ เทอร์โบ ภายในเงียบ ไม่ธรรมดา มาอย่างมีสไตล์
จี ดับเบิลยู เอ็ม Go with more.
ลูกสนุกกับกิจกรรมนอกบ้านทั้งวัน ฉันอยากปกป้องเขาให้เต็มที่ ฉันมั่นใจเจลอาบน้ำเดตตอลให้ผิวหอมสะอาด พร้อมเกราะช่วยปกป้องผิว สิบสอง ชั่วโมง มั่นใจช่วยปกป้องทั้งวัน ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวเนืบ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
โอเคครับเมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีกสิบเทคได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น ยู เอช ที แคลเซียมสูง
อร่อยคำติดคำจนรำคาญ ขอเช็คฟันปลอมให้พร้อมก่อน
ลดปัญหากวนใจด้วยครีมติดฟันปลอม Polident Max Hold and Seal ใหม่ ติดแน่นนาน สิบสอง ชั่วโมง ลดเศษอาหารติดใต้ฐานฟันปลอมได้ ห้า เท่า
กล้าเคี้ยวกล้ากิน
ผู้แท้ฟันปลอมเลือก Polident
นี่คือโฆษณาแอร์ที่สบายที่สุดจากไดกินใหม่สบายซีรีส์เงียบสบาย ประหยัดไฟสบาย ราคาก็สบาย สบายงบสบายใจไดกินการันตีแอร์มาตรฐานญี่ปุ่น Still a lot to do.
Oh, it's a foul. Hey bro ยิงเลยเพื่อนเล่นเร็วดีกว่าบอลเลย
ข้อเดียวกัน
สนับสนุนโดย ซี พี Extra ผู้ดำเนินธุรกิจแมคโครโลตัสศูนย์รวมอาหารและสินค้าคุณภาพ
กลับมาค่ะคุณผู้ชมจะเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดสำหรับครอบครัวก็ได้คุณอำนาจนะคะที่ขับรถออกจากบ้านรถกระบะเนี่ยกำลังจะไปทำงานและปรากฏผ่านใต้ตรงสะพานแถว